ชวนไปให้กำลังใจพระเอกหนุ่มคนนี้หน่อยดีกว่าบอมธนินนะครับ ก็บอมเนี่ยเมื่อวานนี้ได้โพสต์ภาพนอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับขณะที่ตัวเองเนี่ยนอนให้น้ำเกลืออยู่บนเตียงคนไข้พร้อมกับยิ้มสู้ชู2นิ้วนะครับโดยมีป้ายที่เตียงเนี่ยงดอาหารและน้ำหลังเที่ยงคืน เห็นไหมป้ายก็เล็กอยู่ตรงนั้นน่ะนักข่าวก็ซูมเข้าไปดูเลยนะครับ เจ้าตัวบอกว่าเตรียมเข้ารับผ่าตัดข้อเท้าซ้ายขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ ต้องบอกเลยหลังจากที่เจ้าตัวต้องทนเจ็บข้อเท้ามานานเลยตัดสินใจผ่านะครับงานนี้เนี่ยคุณผู้ชม คือจะถามว่า ไม่เคลมดีกว่า ไม่ชอบเคลมอะไรให้ตัวเองแต่เราก็แบบได้พูดคุยกับน้องเหมือนกันมีส่วนช่วยกันอยู่นะฮะกับผู้จัดการกับเจ้าบอมนี่แหละคือบอมเนี่ยมีอาการเรื่องปัญหาเรื่องข้อเท้าซ้ายเนี่ยมันนานแล้วนะฮะคือแบบเกี่ยวกับการเรื่องคดงอก็กระดูกอะไรอย่างเงี้ยหลายปีมากแล้วมันเป็นปัญหาคือก่อนหน้านี้น้องก็พยายามประคองมานะครับใช้ชีวิตถ่ายทำละครนี่นั่นนู่นมาตลอดจนวันนี้ทุกวันนี้มันหนักมากมันกลายเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตของน้องแล้วนะครับ แล้วการผ่าตัดเนี่ยก็ค่อนข้างแบบโอ้โหรอคิวนานเหมือนกันนะ จนล่าสุดเนี่ยก็คือบอมเองเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับพอได้คิวการผ่าตัดเนี่ยก็ตัดสินใจเลยต้องผ่าแล้วล่ะไม่งั้นเนี่ยร่างกายมันจะแย่ไปกว่านี้นะครับด้วยความที่น้องเนี่ยก็ตัวสูงด้วยนะครับโชคดีก็เนี่ยมีคน consult คุณหมอให้ความ consult เป็นอย่างดีเลยให้คำปรึกษานะครับแนะนำนู่นแนะนำนี่แนะนำน้องอย่างดีเลยรุ่นพี่ในวงการไม่ใช่ใครที่ไหนหมอก้องสรวิทย์ ก้องนี่ช่วยบอมหมดเลยช่วยดูช่วยแนะนำช่วยนี่โอ้ก็พอก้องรู้อาการบอมก้องบอกเลยโอ้โหหนักเหมือนกันนะพี่อย่างเงี้ยน้องต้องรีบแล้วล่ะผ่าเถอะอะไรอย่างเงี้ยบอมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเข้ารับการผ่าตัดนะครับจองคิวรอคิวจนได้รับการผ่าตัดยังไงก็ขอให้การผ่าตัดเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะฮะน่าจะผ่าแล้วล่ะเมื่อว่าวันน่าจะวันนี้เข้าผ่านะเป็นผ่าตัดใหญ่เหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องบอมธนินด้วยละ